ในบอลโลก สองพันสิบ เนี่ยมีความทรงจำน่าประทับใจมากมายนะครับ รวมทั้งยังถือว่าเป็นบอลโลกที่ส่วนใหญ่ผู้คนทั้งโลกก็พากันลงความเห็นกันว่าเนี่ยแหละเป็นศึกบอลโลกที่ดีที่สุดตั้งแต่จัดมา และในเกมทัวร์นาเมนต์นั้น มีกองหน้าอยู่คนหนึ่งครับ ที่เขาระเบิดฟอร์มจนทำให้ชาติอื่นๆ ต้องขวัญผวาเมื่อเห็นเขาอยู่ในสนาม เขาคนนั้นก็คือ Diego Forlan ครับ วันนี้เราจะมาวิเคราะห์กันว่ากองหน้าจากอุรุกวัยคนนี้ มีการเล่นที่โดดเด่น และน่าตื่นตาตื่นใจขนาดไหนกัน ไปดูกันครับ ข้อที่ หนึ่ง ยิงได้ทั้งสองเท้า ความน่ากลัวอย่างแรกของเขาก็คือการที่เขายิงได้ทั้งสองเท้าเนี่ยแหละครับ ไม่ใช่แค่ว่าพอยิงดีเท่ากัน แต่ว่ายิงได้สุดยอดเท่ากันทั้งสองข้างเลย ข้อที่ สอง เคลื่อนที่ได้ฉลาด เขามักจะวิ่งหาช่องหรือว่าถอยมารับบอลในจุดที่ต่ำลง เพื่อให้มีพื้นที่โจมตี หรือว่ามีพื้นที่ยิงเพิ่มขึ้นนั่นเองครับ ข้อที่ สาม การเชื่อมเกม นอกจากจะยิงประตูด้วยคมกริบแล้ว เขายังเล่นกับเพื่อน และก็ต่อบอลกับทีมได้ไหลลื่นมากด้วยนะครับทำให้เราเห็นว่าเขาจะมีจังหวะต่อบอล และก็มีจังหวะแอสซิสต์ให้เพื่อนด้วยเช่นกัน ข้อที่ สี่ จอมยิงไกล เขาขึ้นชื่อในลูกยิงไกลมากๆนะครับ เพราะว่ามันมีทั้งความแม่นยำและก็ความหนักหน่วงในลูกยิง จนหลายครั้งเนี่ยแม้ว่าโกลจะปัดได้ แต่ก็ไม่พอจะผลักบอลออกจากตะข่ายเหมือนกันนะครับ ข้อที่ ห้า ยิงได้ทุกจังหวะ ไม่ว่าบอลจะถูกส่งมาแบบไหน ลูกสูงหรือว่าต่ำ หรือว่าในมุมที่ปกติคนจะไม่ค่อยยิง หรือว่ายิงไม่ถนัด ถ้าเขาจัดระเบียบร่างกายได้ทัน เขาก็พร้อมจะง้างแล้วก็ตะบันลูกนั้นทันทีนะครับ ถ้าอยากเล่นแบบ Diego Forlan ต้องทำยังไง ฝึกเล่นทั้งสองเท้า คิดว่าเป็นเบสิกไปแล้วล่ะครับ กับการเล่นให้ได้ทั้งสองเท้าสำหรับยุคนี้นะ แต่ว่าก็ต้องพัฒนาจนแม่นยำทั้งคู่นะครับ ถึงจะทำให้ได้เท่าเขา หาพื้นที่ในการรับบอล ไม่ใช่แค่ต้องหาช่องแล้วก็วิ่งสอดไปยิงนะครับ การวิ่งลงมารับบอลก็สามารถเปิดพื้นที่ให้จ่าย หรือว่ายิงเองก็ได้เช่นกันครับ ฝึกต่อบอล เน้นการฝึกส่งสั้นๆ ให้น้อยจังหวะและก็แม่นยำนะครับ จะช่วยให้ตอนลงมารับบอลเนี่ยสามารถทำเกมให้ทีมได้ไหลลื่นมากขึ้นด้วย ฝึกยิงไกล เน้นการวางเท้าแล้วก็รู้จังหวะในการยิงนะครับ จะทำให้สามารถส่งแรงยิงได้มากขึ้น แล้วก็สามารถคุมบอลในการยิงได้มากขึ้นเช่นกัน รวมทั้งยังลดโอกาสในการที่จะยิงและให้มันเหินข้ามคานได้ด้วยนะ ซ้อมยิงจังหวะเดียว นอกจากจะต้องซ้อมยิงจังหวะเดียว หรือว่าซ้อมยิงแบบว่าลูกวอลเล่หรือว่าลูกกลางอากาศที่มันยากๆนะครับ ความยากเนี่ยมันอยู่ที่ใจครับ ต้องกล้ายิงแล้วก็ไม่กลัวว่ามันจะไม่ตรงกรอบ ยิ่งซ้อมเยอะก็จะยิ่งกะน้ำหนัก แล้วก็สามารถใช้เทคนิคได้ดียิ่งขึ้นนั่นเองครับ โอเคครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการเล่นแบบ Diego Forlan นะครับ คิดว่าคนส่วนใหญ่เนี่ยน่าจะติดภาพจำของเขาในฟุตบอลโลกปี สองพันสิบ นะครับ แต่ถ้าไปดูสถิติในลีกแล้วเนี่ย เขาก็ถือว่าเป็นกองหน้าที่อันตรายคนหนึ่งในลีกสเปนอยู่แล้วนะครับ เพียงแต่ว่าคนไม่ค่อยได้หยิบมาพูดถึงเท่าไหร่แค่นั้นเอง ก็เป็นนักเตะที่เหมาะสำหรับคนที่กำลังอยากเล่นสไตล์กองหน้าที่แบบว่ายิงสะใจสะใจนะครับ ซึ่งผมก็ขอแนะนำให้ลองเล่นตามฟอร์ลันเลยนะครับว่าถึงใจแน่นอนนะครับ โอเคครับ คลิปหน้าอยากได้เป็นนักเตะคนไหน หรือว่านักเตะจากทีมอะไรก็คอมเมนต์ไว้ได้นะครับ เดี๋ยวจะลองหยิบมาทำดูนะสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณที่รับฟังจนจบนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ